<laughs> หัวเราะแบบขืนๆนะฮะ ไม่มีอะไรมากฮะเมื่อวานนี้ผมก็คือหนึ่ง ในผู้ที่ตกอยู่ในชะตากรรม ฝ่าถนนนะครับเดินทางไปดูเกม นะไปดูเกมระหว่าง ท็อตแนมฮอสเปอร์กับเลสเตอร์ซิตี้ที่ราชมังคลากีฬาสถาน และสุดท้ายนะฮะเกมยกเลิกไม่ได้ดูกลับบ้าน ฝ่ารถติดอีกนะฮะกว่าจะกลับถึงบ้านนี่เป็นชั่วโมงเลยเปียกก็เปียกโอ้โหทุลักทุเลน่าดู นะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะที่ ไปดูเกมนะครับไปดูเกมระหว่างสองทีมจากอังกฤษเนี่ยที่เขามาจากต่างชาติแล้วเขามาเตะกันในเมืองไทย แล้วไม่ได้ดู คือเกมเลื่อนเนี่ยถ้าเป็นไทยลีกเนี่ยผมเคยเจอนะเคยเจอไม่ใช่เจอครั้งเดียวได้เจออยู่ สองสามหนนะครับในศึกไทยลีกมันก็ เกิดเหตุสุดวิสัยได้วันนี้ฝนตกหนักฟ้ารั่วนะฮะ มันตกแบบไม่ลืมหูลืมตาบ้านเราก็ รู้กันอยู่แล้วนะฝนตกเมื่อไหร่ น้ำท่วมเมื่อนั้นนะฮะจะเปลี่ยนผู้ว่ากี่คนก็ ช่วยอะไรไม่ได้อย่าว่าแต่ผู้ว่าเลยจะช่วย เทวดาไม่ยังช่วยไม่ได้เลยไอ้สัตว์นะไม่ต้องไปคิดมากเรื่องน้ำท่วม นะครับเมื่อวานนี้ ก็เป็นครั้งแรก นะที่ที่ไปดูบอลที่ราชมังคลาเนี่ยสนามกีฬาแห่งชาติ แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่คิดมาก่อนนะครับไม่คาดด้วย ตอนฝนตกอยู่ก็ก็ยังนึกนึกอยู่นะเฮ้ยมันจะเลื่อนมั้ยวะมันจะยกเลิกเปล่าเพราะมันเลื่อนไม่ได้หรอกเพราะทั้งสองทีมเขา เอ่อโปรแกรมเขาชุกตัวเขาเตะที่เมืองไทยจบเขาก็ต้องเดินทางต่อไปประเทศอื่น นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วมันไม่เลื่อนหรอกมันถ้าเขาไม่เตะก็คือยกเลิกก็คิดเล่นๆที่ไหนได้ แม่งกลายเป็นจริง นะแต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้แบบเต็มๆเนี่ย รายละเอียดมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้น อดใจรอ คืนนี้ สองทุ่มตรงนะครับสองทุ่มตรง ที่เพจ คอบอลคาเฟ่ก็เพจนี้นี่แหละ สองทุ่มตรงนะฮะผมกับผู้ร่วมชะตากรรมอีกหนึ่งคน ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้าแมวหวานเจี๊ยบนั่นเองนะฮะผมจะเจี๊ยบไม่เหมือนน้าแมว เจอกันสองทุ่มตรงนะฮะทั้งในเพจคอบอลคาเฟ่ และก็ในช่อง YouTube คอบอลคาเฟ่ สองทุ่มตรงนะครับเดี๋ยวว่ากันถึงเรื่อง ความจะใช้คำว่าอะไรดีความอัปยศความน่าอับอายของ สังเวียนแข้งสนามกีฬาอันดับหนึ่งของ ประเทศชาติไทย ฝนตกลงมาจริงๆจะว่าหนักก็ไม่ถึงขนาดแบบโอ้โห ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่มันต่อเนื่อง เอาเอาตรงๆเป็นประเทศอื่นก็ เอาสิงคโปร์อะใกล้ๆบ้านเราอะ สบายๆนะว่าแล้วเดี๋ยวคุยกันดีกว่าลืมนะลืมไปบางทีมันก็ อดไม่พูดไม่ได้ เจอกันครับตอน สองทุ่มที่เพจคอบอลคาเฟ่และ ช่อง YouTube คอบอลคาเฟ่ครับ จัดหนักจัดเต็ม เรื่อง เกมระหว่าง ท็อตแนมฮอสเปอร์กับเลสเตอร์ ยกเลิก